เอ้ยบ้านนี้ช่องนี้ใครเป็นคนดีมีวิชา สามารถจับตัวผีเสื้อทองได้พระองค์ท่านกฤษณะจะมอบเมืองกึ่งขึ้นพระนครกระจังงองกระจังงองเจ้าข้าเอ้ยกระจังงองกระจังงองเจ้าข้าเอ้ยกระจังงองกระจังงอง
ฮัลโหล
แล้วหันไปเห็นก็ลืม
เจ้าข้าเอ้ย
วางแหแล้วไอ้ลืม โอ้โห
ว่าจะไปหาแกที่บ้านพอดีเลย เดือน8ขึ้น8ค่ำฉันบวชแล้วแกไปนะ
จ้าจ้าฉันจะไป
จริงไหมนะ จะเอาไก่ไปช่วยด้วยไง ไม่ต้องเยอะ
เอ้ ยไม่ใช่ จะบอกให้ฟังให้ดีๆฟังผิดแล้วฉันนี่ชื่อหัวหมู่อภิมัน
จะไปทำขวัญให้ด้วย ถ้าเกิดแกมันจะได้บอกว่าเป็นแค่กระถอนเทพเขา
เฮ้ยอะไรมาใหญ่แล้ว
อ่ะ
ฟังให้ดีสิ ฉันนี่ชื่อหัวหมู่อภิมันนะเป็นทหารอยู่ในเมือง
ไม่กลัวเปลืองหรอกแต่ขอให้ไปเถอะนะ เอาหน้าเข้าโบสถ์บุญล้นเหลือ
อะไรวะเนี่ย
เออ
ฟังไม่รู้เรื่องหรือไง
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
บอกว่าชื่ออภิมัน
จะไปทำขวัญให้ด้วยอ่ะก็รู้แล้วก็เดี๋ยวให้ทำตอนบ่ายโมงไง
เอ้ยมันจะไม่รู้เรื่องไปใหญ่แล้วคุยกันแล้ว
ทำตอน เดี๋ยวกลางคืนก็มีดนตรีกัน
อะไรเนี่ย พวกเดียวกันปะเนี่ย
แกคุยไปรู้เรื่องไหม
โธ่ไม่รู้สักคำ
ก็จะไปรู้อะไรโอ้โหไม่ตึง
ฮะ หูจะมึง
รถติดจะมาวานไปดึง
มันฟังรู้เรื่องไหมล่ะมันฟังไม่รู้เรื่อง
นี่ฉันถามว่าแถวนี้ใครบ้างเป็นคนที่มีวิชาสามารถจับตัวผีเสื้อทองได้พระองค์ท่านกฤษณะจะมอบเมืองกึ่งครึ่งพระนครพร้อมด้วยพระราชธิดาเป็นคู่แต่งงาน
จริงไหมเนี่ย
จริง
ผีเสื้อทองตัวเดียวเนี่ยนะ
ตัวเดียวนี่แหละ
โอเคเดี๋ยวไปเจอในเมืองหลวงเลย
มีวิชาหรือเปล่า
มีดิ
ถ้ามีวิชาเดี๋ยวไปเจอในเมืองหลวงนะป้าบอกไอ้ลูกไปด้วยนะ
เออ ได้
ไปก่อน
โชคดีโชคดีเจอกันในเมืองหลวง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเว้ย ใครเรียกใคร ฉันอ๋อว่าไง
เฮ้ย นึกชื่อก็อยู่ตั้งนานนี่แกชื่ออะไรนะ
ฮะ
ชื่ออะไร
ฉันนี่ชื่อหัวหมู่อภิมัน
ไปถ้าไกลๆส้นตีนเลยนะ
อ้าว
มึงไปเลย
ทำไม
ยังไม่ไปไปไปกูฟันแม่งแล้วหน้าแตกเลยไป ทำไม มึงไม่ไปกูบวชของกูได้ โอ้ย แหมที่ไหนที่ไหนก็บวชกลางวันทั้งนั้นแหละบ้านพ่อมึงบวชกลางคืนไง ไป
โอ้โหไอ้ส้นตีนเขาเป็นอะไรเนี่ย
แล้วเกิดไปงานกูแต่ง
เฮ้ย
เอารางวัลด้วยรางวัลได้ข้างเวทีนู่น
ชุดเป็นพระอินทร์อย่างนี้น่ะ ไปอีก
เขาเรียกให้รางวัล
อะไรกันนักกันหนา
มึงนี่เลือดร้อนติดพ่อมึงจริงๆพ่อมึงแขนขาดเพราะอะไรไรเต๋า
หมูกัด หมูกัดแขน
เฮ้ย คนนั้นน่ะเขาชื่อหัวมุ
ก็มึงดูมันทำสิโอ้โหนิสัย
ไม่ใช่เขาฟังไม่ใช่
แม่งอะไรวะ คนจะบวชเนี่ยมักจะมีมารผจญแล้วกูถามมาดีๆว่าชื่ออะไรเสือกย้อนถามว่าบวชกลางคืนหรือบวชกลางวันเนี่ย
เขาชื่อหัวหมัวพี่มันเขามาประกาศว่าใครมีวิชาดีสามารถจับผีเสื้อทองได้เนี่ยเจ้าเนี่ยจะแบ่งกึ่งครึ่งพระนครพร้อมด้วยทองทั้งฟากหนังทะลุแฝงแดงทะลุใต้แล้วก็องค์หญิงเนี่ยเป็นคู่แต่งงานเลยนายลืม
จริงๆเหรอ งั้นมึงไปกับกูเลยหน้าบ้านกูมีเป็นหมื่น
ทำไมวะ ผีเสื้อน่ะ
แมลงทับก็มีอะไรมีหมดทุกอย่างรับรองแต่กูไม่มีขาดทุน
งั้นไป
และแล้วเจ้าลืมเจ้าไรก็ออกเดินทางเข้าไปในเมือง รับสมัครออกจับผีเสื้อ